งานเขียนและผลงานวิชาการของจิตรภูมิศักดิ์นะคะ นอกจากจะส่งอิทธิพลต่อนักคิดนักเขียนรุ่นหลังแล้ว หลายๆส่วนค่ะยังแสดงให้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งของจิตรภูมิศักดิ์ในฐานะหนึ่งในผู้บุกเบิกแนวคิดสตรีศึกษาในบริบทสังคมไทยค่ะ
จงตื่นเถิดรู้ตนว่าตนสามารถ จงองอาจอย่ายอมให้ใครเหยียบย่ำ แม่แห่งลูกแม่แห่งโลกแม่แห่งธรรม สองมือแม้นแม่แรงค้ำโลกและคน บทกวีที่บอกถึงบทบาทของผู้หญิงว่ามีสิทธิและศักยภาพไม่ต่างจากผู้ชาย เป็นหนึ่งในงานเขียนสำคัญที่สะท้อนมุมมองเรื่องเพศสภาวะของจิตรภูมิศักดิ์ นักคิดนักเขียนและนักเคลื่อนไหวทางสังคม ความสนใจเรื่องความเหลื่อมล้ำและระบบชนชั้น ต่อยอดให้จิตรภูมิศักดิ์ได้ชื่อว่าเป็นผู้ริเริ่มวิพากษ์ประเด็นสตรีในบริบทของสังคมไทย
จิตเนี่ย หยิบปัญหาผู้หญิงในสังคมไทยมาวิเคราะห์เลย ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นเป็นสิ่งที่เด่นมากในงานของเขาอะนะคะ นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีเองเนี่ยในยุคก่อนๆนี่ก็ไม่มีใครที่จะอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนเท่ากับงานของจิตรภูมิศักดิ์
บทความอดีตปัจจุบันและอนาคตของสตรีไทยที่จิตรภูมิศักดิ์เขียนขึ้นในปี สองพันห้าร้อย นะคะ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นสำคัญค่ะ ที่ทำให้เห็นถึงความสนใจเรื่องปัญหาความไม่เสมอภาคของผู้หญิงในสังคมไทยนะคะ ซึ่งจิตรภูมิศักดิ์ได้มีการศึกษาในเรื่องของโคลงกลและบทละครในอดีตค่ะ ที่ทำให้เห็นว่าในระบบศักดินานั้น ผู้หญิงเป็นเพียงวัตถุทางเพศและทาสรับใช้ในเรือนเท่านั้นค่ะ การบรรยายถึงเรือนร่างอันงดงามดุจนางหงส์ของหญิงสาวในโคลงสุภาษิตเจ้านาย สมัยรัชกาลที่ห้า หรือการชมเชยหญิงสาวในเชิงกามอารมณ์ ผ่านพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ คือตัวอย่างวรรณกรรมยุคก่อนที่จิตรภูมิศักดิ์ใช้ประกอบการศึกษาสถานะสตรีในสังคมไทย ภายใต้ระบบศักดินา ซึ่งเป็นกรอบความคิดชุดสำคัญที่รวบรวมไว้ในหนังสือจิตรภูมิศักดิ์และวิวาทะเรื่องเพศสภาวะในสังคมไทย ชีวิตที่เติบโตขึ้นโดยมีเพียงแม่และพี่สาวดูแล มีส่วนไม่น้อยในการวางรากฐานความคิดให้กับจิตรภูมิศักดิ์ จนเป็นต้นแบบในแวดวงการศึกษาเรื่องเพศสภาวะ และก่อให้เกิดขบวนการเคลื่อนไหวในสังคมของผู้หญิงยุคต่อมา
หลัง สิบสี่ ตุลาเป็นต้นมาเนี่ยเราก็จะเห็น มี องค์กรผู้หญิงนะคะ ขบวนการเคลื่อนไหวของสตรีเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่หลัง สิบสี่ ตุลาเป็นต้นมา เช่น กลุ่มเพื่อนหญิงนะคะ กลุ่ม กลุ่มผู้หญิง กลุ่ม Empower หรือแม้กระทั่ง กลุ่ม ผู้หญิงในมหาวิทยาลัยต่างๆ
การนำเสนอประเด็นผู้หญิงในสังคมไทยของจิตรภูมิศักดิ์ในยุคหลัง แม้สอดแทรกผ่านงานร้อยกรองเพียงไม่กี่ชิ้น หากมากกว่าความตื่นตัวเรื่องบทบาทของผู้หญิง หัวใจหลักสำหรับข้อเขียนของจิตรภูมิศักดิ์คือการเรียกร้องความเสมอภาค เพื่อสร้างความยุติธรรมในสังคม อัญชลี โปสุวรรณ ไทย พี บี เอส รายงาน
ในแวดวงสตรีศึกษาของไทยยุคนี้นะคะ ยังมีความพยายามเสนอกรอบแนวคิดใหม่ๆค่ะ อย่างเช่นพุทธเฟมินิสต์นะคะ เป็นการนำเอาหลักปรัชญาทางพุทธศาสนามาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ชายหญิงค่ะ ตอนนี้หมดเวลาของดิฉันและไทยบันเทิงแล้วนะคะ กลับไปที่คุณวราวิทย์ค่ะ